วันนี้สิมาสาธิตการแหย่ไข่มดแดงให้เบิ่ง นะอันนี้ก็ใส่ไม้สาวเนาะมัดใส่กระตาใส่ห่วงกระตานี่ อันนี้ปลายไม้สาวสิเหลือไว้จักหน่อยหนึงอาจจะเห็นอยู่ จักหน่อยนะมือ เดี๋ยวแป๊บนึงเอา ซูมกล้องก่อน ครับปลายไม้สาวนี่ครับเนี่ยมันสิเหลืออยู่น้อยหนึงครับ เหลือไว้น้อยหนึงเพื่อที่เอาแหย่ไข่เนี่ยแหย่ห้างมดแดง แหย่เพราะแต่แหย่แล้วก็ แหย่แล้วปุ๊บไข่มดแดงมันก็สิขูลงกระตา นะครับนี่สาธิตให้เบิ่งซื่อๆบ่ได้เฮ็ด โอเค เนี่ยเฮาก็ แหย่แล้วมันก็สิลงมากระตาจ้ะครับบัดนี้ได้แล้วบัดนี้ เฮาก็เอาไป แช่น้ำนะครับแช่น้ำเพื่อที่จะทำการแยกโตกับไข่ออกจากกันนะครับ ไม่แหย่ไข่มดแดงโอเค โอ้ยหมดกัดหมดกัด ดูหลาย เนี่ยแหย่ไข่มดแดงมาที่นี่แม่มันปนกับไข่มันหมายเฮาสิเฮ็ดจั่งใดออกวะเนี่ย คือตั้งแต่สมัยก่อนนี่ก็ เอาใบไม้เนาะ เอาหักยอดไม้ลงมาก็มาคนๆมาที่นี่
หัวสินเนี่ยว่าแน่
เห็นไหม
หั
ใบไม้ก็ได้หัวติ่นก็ได้แล้วแต่
วสินหัวสินที่เพิ่นตำใหม่ๆอ่ะ
ใบไม้ก็ได้ใบไม้ก็ได้
บ่ทันได้นุ่มอ่ะหัวสิน
วันนี้ซุมื้อนี้ก็ง่ายๆเอาเสียกฟางเอาลองคนดูแม่
เสียบฟาง
เสียกฟางอ่ะไอ้ฉีกปลายมันออกให้มันเป็นหลายๆเส้นนี่เอาคนๆ
เหม็น
เห็นว่าคนมันก็สิติด
จะเต้นเยอะเหรอ
คนมันก็สิติดลองยกขึ้นมาดูแม่มันติดหลายบ่
เดี๋ยวก็
เดี๋ยวลอง เห็นบ่มันสิเป็นการแยกไข่กับตัวมดแดงออกจากกันเห็นบ่เห็นบ่มันก็สิติดมานำแหน่ก็บ่เป็นหยังบัดนี้เห็นบ่บัดนี้ข้างล่างก็สิเป็นไข่ขาวจนพูนเห็นบ่ครับ อันนี้ไข่บ่ทันได้ตรงปานใดไข่ยังน้อยอยู่ อันนี้เอาไปเฮ็ดได้ยังกินหลายอย่างเอาไปต้มใส่ปลาก็ได้
ต้มยำปลาช่อน เอาไปต้มยำปลาช่อนได้
เอาไป ถ้าลางคนก็เอาไปใส่ลาบเนี่ยถ้าลางคนก็เอาไปใส่ก้อยดิบจังซี่ครับจังซี่ก็ได้
เอาไปปล่อย เอาไปปล่อยก็ได้ไปปล่อยให้มันทำรังอีกก็ได้
โอเคครับเนี่ยมันเหย่าๆซื่อๆเด้มันบ่ทันตาย
เอาไปปล่อย
ถ้าลางโตมันก็เหย่าซื่อๆคันเราเอาไปคืนมันก็คืนธรรมชาติได้แต่ถ้าลางโตมันก็ตายไปแล้ว
เอาไปปล่อยก็ได้
นะ
ว่าท่านตาย
มันบ่เป็นการทรมานสัตว์เด้ครับมันเป็นวิถีชีวิตนี่คือวิถีชีวิตครับคือ
วิถีชีวิต
การทำมาหากินของชาวบ้าน นะครับนี่แหละครับมันเป็นวิถีชีวิตครับโอเคครับ แล้วเหรอครับ นี่แหละลาบไข่มดแดง
อืม อร่อยแซ่บ
นี่ครับ เมนูลาบไข่มดแดง
เมนูบ้านนอก
นี่แหละครับเนี่ยที่ผมว่า เวลาเขาเอาแม่มันออกแยกจากไข่เนาะ นี่ครับ มันยังซื่อๆครับเห็นบ่มันก็มีชีวิตอยู่เห็นบ่มันติ่งคิงอยู่เนี่ยเขาก็มาปล่อยเนี่ยอันนี้มาปล่อยใส่ต้นหมากหว้านะครับเนี่ย มันก็จะขึ้นไปเฮ็ดรังนะครับก็ เป็นการ ขึ้นการใส่ชีวิตปกติมันเท่ากับ ขอกินไข่มันเป็นบางเทื่อบางครั้งบางคราวครับ มันเป็น วิถีชีวิตครับ วิถีชีวิตชาวบ้านการหากินเห็นไหมครับเนี่ย ตัวใดมันขึ้นอยู่แล้วเห็นไหมมันก็สิไต่เห็นไหมเนี่ยมันจะขึ้นต้นไม้ไปแบบนี้ครับ มันก็สิไปเฮ็ดทางคือเก่าเนี่ย นี่ครับเราก็มาปล่อยขึ้นธรรมชาตินี่นะครับ คือเวลาเรา หาปลานั่นแหละครับ เราก็กิน ตัวใหญ่ตัวใดบ่ทันใหญ่เราก็ปล่อยให้มันใหญ่หรือว่าตัวใดแม่มีไข่เราก็ปล่อยมันไปคืนสู่ธรรมชาติให้มันออกแม่ออกลูกออกลูกแพร่พันธุ์ครับโอเคนะครับผม